ซื้อถั่วต้มสมุนไพรครับ
ชูวับ
ชูวับชูวับนะฮะ ฮะ ดูตอนแรกนึกว่าคุณชูวิทย์นะฮะมาขายถั่วต้มหารายได้ไปเกียมเลือกตั้งนะฮะช่วงนี้
ไม่ใช่เลือกตั้งเตรียมถล่มคู่ต่อสู้
เกียมถล่มคู่ต่อสู้ <laughs> ถุงละยี่สิบบาทตามหาได้ในนครสวรรค์ปกติแล้วล่ะขายที่ไหนอะ
อ่า ก็มีสองที่สวนขอบฟ้ากับร้านข้าวต้มในเจือเป็นหลัก
อ๋อที่สวนข้าวฟ้ากับ
ร้านข้าวต้ม
ข้าวต้มในเจือ
แต่ร้านข้าวต้ม
ริมหนอง
ริมหนอง
ริมหนองนะโอเคครับ
แต่ส่วนมากร้านข้าวต้มในเจือก่อน
อันนี้ถั่วต้มนะครับ และปีนี้คิดว่ายังเกี่ยวกับการเมือง
นะโอ้การเมืองไม่ตอนนี้ไม่คุยไม่คุยการเมืองไม่
<laughs> โอเคครับผม
เหมือนมากนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหใครเห็นก็ต้องว่าคุณชูวิทย์ครับแต่ไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์เห็นหรือยังนะครับก็เป็นสีสันครับแน่นอนว่าตอนนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นะครับอยู่ในหน้าสื่อทั้งทีวีและออนไลน์ออกมาเดินหน้าแฉหลายๆเรื่องที่ต้องการจะแฉนะครับปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับงานนี้ครับเขาบอกว่าไม่ได้มาขายเออไม่ได้มาแฉนะแต่มาขายนี่ครับเป็นคลิปไวรัลที่อยู่ในโลก TikTok นะครับใครเห็นก็ต้องบอกว่าเอ้ยคุณชูวิทย์นี่หว่าแถมร้องเพลงเสียงดีซะด้วยครับคุณลุงคนนี้หลายคนเรียกว่านี่ไม่ใช่ชูวิทย์แต่คือชูแว้บครับคุณผู้ชมนี่หลายคนบอกว่าอาชีพใหม่หรือเปล่านะครับใน TikTok นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขามีการโพสต์คลิปครับเป็นคลิปของพ่อค้าขายถั่วต้ม ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์รวมทั้งยังมีการแต่งกายที่เหมือนเป๊ะนะครับพ่อค้าคนนี้เนี่ย ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับแล้วก็กางเกงขายาวมีการผูกเนคไทใส่แว่นสีดำมองผิวเผินนะครับนึกว่าตัวจริงเนี่ยมาเองก็คือคุณชูวิทย์เนี่ยแกจะแต่งตัวแบบนี้แหละนะครับผูกเนคไทใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสแล็กสีดำสวมแว่นสีดำนะครับแกก็จะแต่งแบบนี้ปรากฏว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยแต่งเหมือนคุณชูวิทย์เลยครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยละไม้คล้ายคลึงด้วยเนี่ยครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นคลิปของคุณลุงชูแว้บคนนี้ครับกำลังขายถั่วต้มให้กับลูกค้าอยู่นี่เปิดธุรกิจนะครับไม่รู้ว่าสีเทาหรือเปล่าขายถั่วต้มด้วย ยังคง character เดิมครับนอกจากที่รถของคุณลุงเนี่ยมีเครื่องเสียงซึ่งคนที่เขาโพสต์เนี่ยมีการอัดคลิปช่วงที่คุณลุงเนี่ยร้องเพลงด้วยพอฟังเพลงแล้วเดี๋ยวคนบอกต้องอึ้งด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ธรรมดานอกจากจะเหมือนคุณชูวิทย์แล้วเสียงเนี่ยยังละมุนละม่อมอีกด้วยครับ
เสียงดนตรี ใครๆชมชื่นดูเพียงผ่าน ลืมความชวาน ในเธอนั้นเต็มที่ เพลงเธอรื่นรม อยู่ในสังคม ราตรีฟังความเศร้าตรงของราชีมามีซึ่งในวิญญาณ
ป่าใจไหม
ได้
ตรงไหน
ก็จอด ทำไมจะไปไหนเนี่ย
ก็จะกลับบ้านก็ไม่เอารถกลับไงเสียวด่านไง
อืม
เอา
เดี๋ยวแบบ
จะกลับบ้านก็ร้านนี้แหละ
นี่ครับมาแล้วนี่ลุงชูแว้บมาแล้ว
เอาทนายตั้มมาไงฮะอ๋อไม่ใช่ทนายตั้มมา
หอมหอมนี่ครับตัวลุงชูแว้บ
นึกว่าทนายตั้มมา
ลุงเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วครับหลังจากที่ลบกับลุงสันมา นี่ครับ
สันขวานมา
ลุงบอกเบื่อแล้วอาชีพ อ่าง
นั่นเอง
เออ
ต้องจบเพลง เออเพลงขึ้นลงเนี่ย
พอจบเพลงปุ๊บเขามีสูตรของเขาไง
ตัว ตัวต้มสมุนไพรครับนี่ครับ
มีสูตรคือจบเพลงปุ๊บกินได้เลย
จะผ่านเส้นแถวริม หนองอุทยานสวรรค์ครับ ใครพบเห็นเรียกอุดหนุนได้ครับลุงชูวิทย์มาขายเอง
ต้องเติมน้ำมั้ย ฮะไม่ต้องเหรอ
เติมมาแล้ว
ลุงเชิญชวนหน่อยดิเชิญชวนหน่อยดิลุงเชิญชวนหน่อยดิ
อันนี้ว่าอะไรของผม
ภายหลังจากที่คลิปถูกแชร์ออกไปนะครับไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์เห็นหรือยังนะครับแต่คุณลุงคนนี้เนี่ยขายถั่วต้มในช่วงกลางคืนครับแล้วก็จะขับรถคู่ใจตระเวนไปขายตามร้านอาหารรอบๆหนองสมบูรณ์จังหวัดนครสวรรค์นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เห็นคุณลุงเนี่ยก็บอกเฮ้ย เหมือนคุณชูวิทย์จังเหมือนมากแถมยังแซวบอกว่าสงสัยนี่จะเป็นอาชีพใหม่คุณชูวิทย์หรือเปล่า ขายถั่วพร้อมกับแฉไปในตัวครับ